เดี๋ยวมาดูครับว่ามังคุดจะมีแรงบันดาลใจอะไรถึงสร้าง Reboot ขึ้นมาเชิญครับ
ครับผมก็ชื่อมังคุดนะครับผมนายสัญญพงษ์วงเงินนะครับผม ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ คณะนวัตกรรมสื่อสารสังคมเอกออกแบบสื่อปฏิสัมพันธ์และมัลติมีเดียนะครับ ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ตัวงานชิ้นนี้นะครับเป็นงานที่ใช้ส่งในวิชาของมหาลัยนะครับผมแต่ก็ได้รับโอกาสในเวทีของ Thailand Animation Festival เนี่ย2เนี่ยนะครับผมทำให้ได้มีโอกาสเอาผลงานออกมาเปิดตัวสู่สายตานะครับผม แนวคิดหลักนะครับผม แนวคิดหลักของเรื่องเราจะพูดถึงทรัพยากรทางธรรมชาติที่ ถูกทำให้ลดลงโดยฝีมือของมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองอย่างเช่นน้ำมันไฟฟ้าอย่างนี้ก็ถือเป็นการใช้พลังงานที่สิ้นเปลืองอย่างมากทรัพยากรธรรมชาติก็ถูกทำลายนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมอยากจะนำเสนอแอนิเมชันเรื่องนี้ก็คือผมรู้สึกเบื่อครับ เบื่อกับการที่ต้องเห็นคนบอกว่าฉันรักโลกนะฉันใช้ถุงผ้าแต่ในถุงผ้าของคุณนั้นน่ะก็มีแต่ถุงพลาสติกซ้อนถุงพลาสติกอยู่ซ้อนถุงพลาสติกลงไปอีกซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะทำไมเราต้องใช้ กระแสการรักโลกเนี่ยทำให้ตัวเองดูดีขึ้นด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเรารักโลกจริงเราก็ใช้ถุงผ้าเลยไม่จำเป็นต้องใช้ถุงพลาสติกต่อไป และนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากจะทำแอนิเมชันตัวนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูนะครับผม
ครับ
โอ้เหลือเวลาอีกนานมาก
การ แล้วการทำงานเป็นยังไงบ้างเล่าให้ถึงการทำงานนิดหนึ่งครับ
งั้น ก็การทำงานของผมก็ จะเริ่มจาก process กระบวนการคิดนะครับผมก็วางโครงเรื่องแล้วก็ดีไซน์ออกมานะครับ
แล้วทำไมถึงเลือกประเด็นที่เกี่ยวกับรักโลกแล้วมันลองการเข้าไปหาข้อมูลเนี่ยได้อะไรกลับมากับชีวิตไหมฮะ
โดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบขี่จักรยานครับผม
อ๋อ
ก็ รู้สึกว่าแบบ
ทำไมครับทำไมถึงเลือกขี่จักรยานครับ
ผมว่ามันไวกว่ารถยนต์นะครับ
ฮะจริงเหรอ
ว่าทางผมเรียนอยู่มศวผมก็
ครับบ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่ดอนเมืองครับ
โอ้โห
ไม่แต่ผมอยู่หอแถวพระรามเก้า
ปั่น อ๋อนึกว่าปั่นจากดอนเมืองมาลงมหาลัย
โอ้ยอย่างนั้นหุ่นผมไม่เป็นอย่างนี้แล้ว
เอากีตาร์มาเอากีตาร์มา
ก็ผมรู้สึกว่า รถการจะนั่งรถยนต์ไปจากพระรามเก้าไปอโศกเนี่ยรถมันติดมาก
ครับ อ๋อ
จักรยานมันไวกว่าครับผม
อ๋อก็เลยใช้ขี่จักรยานก็เลยเป็นพ่อหนุ่มรักโลกไปอะไรอย่างนั้นนะครับเขาเรียกว่ารักโลกแบบจริงจัง
ใช่ครับผม ครับผม
นะครับอ่ะ
อีก 20 วินาทีครับ
ครับ <laughs> จะบิ้วทำไมล่ะเขาก็รู้หมดสิไม่มีอะไรพูดแล้ว <laughs> อ่ะเรื่องนี้อยากขอบคุณใครบ้าง
ผมขอขอบคุณนาฬิกาที่อยู่ข้างหลังที่มันกดดันผมเหลือเกินแล้วก็ขอบคุณ ทีมงานทุกคนนะครับที่ช่วยแล้วก็มีส่วนในผลงานชิ้นนี้ครับผมขอบคุณเวทีนี้ด้วยครับผม
ครับ ครับ ครับ
อ๋อหนึ่งวินาทีแล้วขอบคุณครับผม
เอาละ พร้อมจะไปชมเรื่อง Reboot แล้วกันนะน้อง เขินนะครับอ่ะไปชม
This week, ABC News is taking an in-depth look at the problem of global warming.
Reboot กันครับ
And tonight, we introduce a major new poll conducted by ABC, Time Magazine, and Stanford University. A vast majority of Americans, 85%, now believe global warming is probably happening and that it will become a serious problem in the future. ABC's Bill Blakemore, who has covered this subject extensively, joins us tonight with details. Bill?
Well, Kate, there's now consensus among virtually all scientists that global warming is happening, is underway, and almost all scientists agree man-made greenhouse gas emissions.
ข่าวที่มาแรงที่สุดในขณะนี้คงหนีไม่พ้น Reboot หุ่นยนต์ที่จะมาช่วยเหลือมนุษย์อย่างเรา Reboot หุ่นยนต์ปลูกต้นไม้ที่จะมาช่วยมนุษย์
จากโลกอินเทอร์เน็ตข่าวที่ฮอตที่สุดณตอนนี้คงเป็นหุ่นยนต์ที่ปลูกต้นไม้ได้ เปิดตัววันแรกคนแทนนักพัฒนาหุ่นยนต์ปลูกต้นไม้เตรียมเปิดตัวโปรแกรมใหม่ Reboot 2
Reboot เปิดตัวเวอร์ชั่น 2 พัฒนาความสามารถมากขึ้น
และนี่ก็เป็นข่าวดีของเรานะครับ ผู้สร้าง Reboot ได้เตรียมเปิดตัวโปรแกรมที่สุดของ Reboot ที่สามารถฟื้นฟูธรรมชาติกลับมาได้อย่างสมบูรณ์ เรียกกันได้ว่าถ้ามีโปรแกรมนี้มนุษย์อย่างเราก็ไม่ต้องออกไปทำการฟื้นฟูธรรมชาติด้วยตัวเองอีกต่อไป ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีอย่างยิ่ง
ครับเรียบร้อยครับ Reboot ครับนี่เป็นไง นะฮะเห็น น้องน่ารักอย่างนี้ <laughs> นะครับจบงานเอาอึ้งกันทีเดียวนะครับเอาล่ะมาฟังกรรมการกันบ้างนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยทำไมถึงคิดเห็นอะไรอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้างครับเริ่มต้นที่พี่นิกกี้ครับผม
ครับก็เป็นเทคนิคที่น่าสนใจนะครับ เลือกใช้สีขาวดำเป็นหลัก แล้วก็สิ่งที่เราจะให้โฟกัสก็คือใช้สีต่างๆ ไปมันก็จะเด่นขึ้นมานะฮะ แล้วก็วิธีการ สร้าง character ขึ้นมาเนี่ยเราใช้เวลาช้าๆ แต่มันก็จะทำให้คนดูให้ความสนใจแล้วก็ character ตัวหลักของเราเนี่ยมันก็เด่นขึ้นมาน่าสนใจดีฮะแล้วก็ หักมุมตอนท้ายเนี่ยมันก็ค่อนข้าง Impact ทีเดียว อันเนี้ยต้องเดี๋ยวต้องให้พี่เบียร์พูดเพราะว่าตอนที่สกรีนด้วยกันเนี่ยพี่เบียร์เป็นคนที่ออกอาการ
ครับ
Impact มาก
Impact ยังไงครับพี่เบียร์ครับ
โอ้ย เอ๊ะน้องบอกว่าเรียนประสานมิตรหรือเปล่า
ใช่ครับ
น้องนี่ขี่จักรยานเลยไปอีกนิดนึงเข้าแกรมมี่ได้เลยนะ
โอ้
เออ เรื่องนี้เด่นที่การคิดนะครับก็แล้วก็การเล่าเรื่องที่ช้าแล้วก็ใช้สี monotone แล้วเน้นมีสี เฉพาะจุดที่อยากจะเน้นให้เด่น แต่จบได้กระชากใจมากตอนที่พี่นั่งอยู่ในห้องประชุมเนี่ยช็อตสุดท้ายนี่พีสะดุ้งฮึกขึ้นมาทีนึงเฮ้ยอะไรวะ <laughs> แต่มันก็ ด้วยความที่น้องเล่าเรื่องแบบเนิบๆดนตรีช้าๆแล้วมากระชากตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็สร้าง จุดให้คนกลับมาคิดนะว่าคนพัฒนาเทคโนโลยีทำหุ่นยนต์แม้กระทั่งเรื่องง่ายๆอย่างปลูกต้นไม้เนี่ยเราก็ยังอุตส่าห์จะไปให้หุ่นยนต์ มันทำ ก็แล้วมันจะมีคนไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็กระชากให้พี่คิดเหมือนกันก็ดีครับเป็นงานที่น่าสนใจแล้วก็ใช้ การสื่อสารได้น่าสนใจขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับทั้งพี่นิกกี้และพี่เบียร์นะครับและนี่คือผลงานของน้องมังคุดนะฮะนี่จบไปแล้วครับกับ Reboot นะครับเรื่องต่อไปครับเรื่องที่6เข้าไปแล้วนะครับครึ่งทางแล้วนะครับกับเรื่อง